สวัสดีครับ สบายขับขี่กับ ISUZU ตอนก่อนๆที่เราคุยกันเรื่องโช้คอัพได้กล่าวถึงชิ้นส่วนที่ทำหน้าที่รับน้ำหนักกันไปบ้างแล้ว ตอนนี้มารู้จักแหนบกันดีกว่าครับ แหนบภาษาอังกฤษเรียกว่า leaf spring คือแผ่นเหล็กสปริงที่มีความแข็งแรงมาก ทำหน้าที่รับน้ำหนัก มีความยืดหยุ่นแบบสปริง รูปร่างโค้งงอคล้ายจานเสี้ยว มักจะใช้รับน้ำหนักด้านหลัง ด้านหน้าจะเป็นคอยล์สปริง อย่างเช่นที่ ISUZU D-Max เราใช้อยู่ร่วมกับโช้คอัพแก๊สและเหล็กกันโคลง แผ่นแหนบนี้จะใช้หลาย ๆ แผ่นมาซ้อนกัน โดยยึดด้วยสกรูตรงกลาง และรัดปลายแต่ละข้างไม่ให้บานออกจากกัน รถยนต์ที่มีคุณภาพแหนบก็จะมีความแข็งแรง รับน้ำหนักได้ดี ไม่ผุกร่อนง่าย แต่ก็ต้องโค้งงอได้ ไม่กระด้างจนเกินไป เมื่อเป็นอุปกรณ์สำคัญของช่วงล่าง จึงไม่ควรดัดแปลงหากไม่เชี่ยวชาญจริง ๆ ควรศึกษาด้วยครับว่ารถยนต์คันนั้นออกแบบมาให้รับน้ำหนักเท่าไหร่ เพื่อไม่ให้แหนบและช่วงล่างพังก่อนเวลาควร สวัสดีครับ